โฮยแนวมัก <laughs> กินข้าวปุ้นน้ำยาป่านำหล้าจ้า เครื่องแน่นๆเลยพี่น้อง เฮ็ดเอาจ้า ขาดบ่ได้เลย ขอโฮยจ้า โฮยแนวมัก <laughs> เอาแซ่บๆเลยจ้า ขออนุญาตสลาวคนๆให้เข้ากันก่อนจ้า ยังสิถืกน้ำนัวข้าวปุ้นนำ เบิ่งดูพี่น้อง มาคำแรกกันเลยจ้า อื้อหือ แซ่บแซ่บ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บหลาย เคยเห็นกระชายแวบๆ มีกระชายนำจ้ะ กระชายอาบบักพริก <laughs> อื้อหือ เลือด อื้อหือ เผ็ดแซ่บนัวแฮงเด้ อีพ่ออีแม่เอ้ย จ้า มีเทิงลูกโดดเด้อจ้า นี่ลูกโดด เอาเข้าไปเลย คำใหญ่ๆ มุมจ้า อื้อหือ ใบแมงลักจ้า คิดพ้อยามเฮาไปนำงานหยังแม่จ้าเนาะ เขาเจ้ามักขายข้าวปุ้น แล้วมีโต๊ะนั่งกินนะจ้ะ ผักเพิ่นก็สิบุฟเฟ่ต์ให้หลายๆ สะออนผักประเด็นน่ะ อื้อหือ กินจั่งซี้ล่ะก็มักกินแบบเผ็ดๆนะจ๊ะ ได้ยีตาไว้ ย้านบักพริกเข้าตา อืม แซ่บ แซ่บอีหลี แต่บักพริก เฮ้ยเมนูนี่แซ่บแห้งจ้าพี่น้อง มักคักกะแม่นผักนี่แหละจ้ะเข้ากันปานหยัง อืม ปากหลามีแต่บักพริก อืมแซ่บแห้งพ่ออีแม่